ก็ห่างกันไปนะเอาจริง มึงก็นั่งห่างกูไป
อ๋อ
เหมือนอยากจะบอกเลยนะที่ที่ชอบเพราะว่ามันติดสระว่ายน้ำคือเปิดประตูออกมาคือเจอสระว่ายน้ำเลยนะคะทุกคนแล้วคือแบบมีเป็ดด้วยมียูนิคอร์นเอ้ยมีเยอะแยะมากมายตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันเล่นน้ำแน่นอนค่ะอ่ะ
ก็คือ
ก็คือ ก็คือ เอาเพลงหนึ่ง
ครับผม หากว่าเธอผ่านมา
เออ เอาสิ เอาสิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวชะอำกันค่ะทุกคนซึ่ง วันนี้เราไปแค่สี่คนนะคะ ตัวเล็กไม่ได้ไปค่ะทุกคนเราจะเอาไปฝากเลี้ยงนะคะอันนี้เอาไปฝากเลี้ยงแค่สองคืนพอนะคะแต่นี่ก็คือไม่อยากไปแล้วนะคะก็คือแบบขัดขืนตลอดเวรู้ว่าแม่จะไปไหนนะคะก็เลยจะเอาไปฝากเลี้ยงก่อนนะคะสองวัน สองคืนเออ อันนี้ก็คือเตรียมเดินทางแล้วนะ เตรียมเดินทางแล้วนะคะทุกคนซึ่ง น่าคาดว่าน่าจะถึงประมาณ ไม่เกินเที่ยงใช้เวลาการขับรถประมาณสองชั่วโมงนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูการเดินทางกันเลยค่ะ เราใกล้จะถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนอีกประมาณแปดนาทีนะคะหลังจากที่เราขับรถ จากรังสิตมาตรงนี้ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะปกติมันใช้เวลาแค่สองชั่วโมงครึ่งนะคะแต่คือแบบเราขับรถเล่นค่ะทุกคนเราไม่ได้ซีเรียสแล้วขับมาเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็แบบรับลมแดดยั่วๆนะจ๊ะเปิดซันรูฟนิดหน่อยเก๋ๆ คนสวยนะคะก็เลยต้องเปิดซันรูฟแบบนิดนึงเออเอาไงตอนเย็นกินอะไรจ้าเพื่อนๆสาว เพื่อนกินอะไร
ปิ้งย่างบาร์บีคิว
แต่ตอนเย็นเขาบอกว่ามีอันนั้นนี่อาหารทะเลนี่
คิวมีอาหารทะเลให้
ใช่ไหม อาหารทะเลมึงกูอยากกินอันนั้นนะอันอะไรวะ หอยอะหอยอะ
หอยหวาน
เอออยากกินหอยหวาน หอยหวานไหมจ๊ะ คนข้างหลังหอยหวานไหมจ๊ะ อุ้ยไอ้ ตากล้องหอยหวานไหม ตากล้องหอยหวานไหมตอบ ไม่รู้ ตากล้องบอกว่าไม่รู้ไม่เคยลองตากล้องกูเอาแล้วจ้าเคลียร์กันเอานะจ้า เราไม่เราไม่เกี่ยวนะคะโมโมเราไม่เกี่ยวหอยหวานไม่หวานถามตากล้องค่ะทุกคน
ขับรถรถจะชนแล้ว
เออ โอเคค่ะเจอกันที่ที่พักนะคะทุกคนไป ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนคือ VG beach on pool villa นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในคือแบบเข้าไปดูมาแล้วสวยมาก แต่อยากให้ทุกคนเห็นรอบด้านของ pool villa ของเรานะคะทุกคนตามมาเลย คือแบบกว้างมาก และที่นี่นะคะเขามี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวแล้วก็มีที่นั่งริมสระจ้า ดูสิห้องนอนกว้างมากทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้ามาดู bedroom หนึ่ง อันนี้ก็คือนอนได้ประมาณ สี่ คนนะคะทุกคน แล้วก็มีห้องน้ำในห้องด้วย ซึ่งตรงนี้คือดีมาก นี่ปาร์ตห้องน้ำคือใหญ่มาก เราไปดูห้องที่สองกัน ห้องที่สองอยากจะบอกว่าเป็นห้องของเราเองนะคะทุกคน ห้องที่สองคือจองตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ อันนี้คือจองไว้แล้ว เพราะว่าห้องนี้คือสวยมาก อันนี้เป็นห้องของเรานะจ๊ะ นี่กว้างประมาณนี้ นอนคนเดียวนะคะ ใครอยากมานอนด้วยก็มา <laughs> อันนี้คือห้องของเรา โอเค เราไปดูห้องที่สามกันเลย อยากจะบอกเลยนะที่ที่ชอบเพราะว่ามันติดสระว่ายน้ำคือเปิดประตูออกมาคือเจอสระว่ายน้ำเลยนะคะทุกคน แล้วคือแบบมีเป็ดด้วยมียูนิคอร์นเอ้ยมีเยอะแยะมากมาย ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันเล่นน้ำแน่นอนค่ะ โอเค มาดูห้องที่สามกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้มีโซฟาด้วย มีที่นอนน่าจะประมาณห้าฟุตนะคะ ซึ่งทุกห้องจะมีห้องน้ำ เออ เอาสิ อันนี้คือห้องน้ำใหญ่หน่อยนะคะ อุ๊ย มีอ่างจากุชี่ด้วยจ้าแม่ ยั่วๆเนาะ ยั่ว อันนี้น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว เอาห้องนี้นะ ห้องนั้นเอาเลย <laughs> ไม่เอาแล้ว เห็นอ่างจากุชี่แล้วเอาห้องนี้ดีกว่า โอเค เฮ้ย มีสไลเดอร์ด้วย ตอนเย็นนี้ต้องจัดแล้วปะมึงตอนเย็นนี้ต้องจัดแล้วนะ มีสไลเดอร์ด้วย โอเค เรามาดูข้างในดีกว่า ข้างในตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบนั่งร้องเพลงกับเพื่อนชิลๆอะไรประมาณนี้ โต๊ะอาหารเอ่ย นี่เยอะแยะมากมายนะจ๊ะ คือแบบบ้านหลังใหญ่มาก มากๆจริงๆ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องที่สี่ ห้องนี้คืออยากจะบอกว่านอนได้ประมาณ สี่ห้า คนเลย มีเตียงสองชั้น มีเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียง แล้วก็ห้องน้ำฝั่งนี้ คือห้องน้ำ ห้องน้ำคือใหญ่ไปไหน ห้องน้ำคือเยอะไปไหนก่อน ห้องน้ำห้าห้อง ก็คือแบบห้องน้ำคือดี ดีทุกห้องเลยนะคะ ทุกคนแบบใหม่สะอาดด้วย ซึ่งที่นี่นะคะ เขาเพิ่งเปิดให้บริการประมาณ วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า ป่ะ ยี่สิบห้า ธันวา เพิ่งเปิดได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ ทุกคน คือแบบใหม่มากแล้วสวยมากแบบการรีโนเวทบ้านเขาคือแบบดีมาก อันนี้คืออะไร อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำที่ห้านะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอะไรต่อนะ อ๋อมีชั้นลอยข้างบนค่ะทุกคนเพื่อนเพื่อนกระซิบบอกว่ามีชั้นลอย ขึ้นไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นมุมถ่ายรูปเล่นของเรานะจ๊ะโอเคไปดูชั้นลอยกันจ้าใครที่อยากมานั่งถ่ายรูปก็สามารถ มานั่งถ่ายตรงนี้ได้เลยโอเค อุ้ยเก๋ๆนะ มาเที่ยวด้วยได้มุมถ่ายรูปด้วยก็คือเก๋มากเออนั่งก่อน ว่าแล้วก็นั่งดีกว่า แค่อยากจะมาถ่ายรูปอย่างนี้ หรือจะถ่ายรูปอย่างนี้ ใส่อย่างนี้ก็ได้หมดเลยค่ะทุกคนมีมุมถ่ายรูปเยอะมากคือชอบมากเลยนะคะคือแอร์ทั่วบ้านเลยโอเคเราลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ นี่นี่จะพาไปดูตรงนี้ตรงนี้คือชอบมาก
ไปค่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้เป็นเป็นที่ที่แบบว่านั่งกินไวน์ดีมาก แต่ถามว่ากินไวน์ไหมก็ไม่แต่แค่บรรยากาศมันแบบว่านั่งจิบไวน์เล่นๆเออลองไปนั่งสิ
เหรอ ได้มาก
นี่นี่คือแบบ สวยมากเอาจริงชอบปะ
ชอบ ได้ไหม
ก็ห่างกันไปนะเอาจริงมึงก็นั่งห่างกูไป
อ๋อ
เหมือนมึงเกลียดอะนะ นี่ก็คือแบบประมาณนี้
ได้ไหมคะ วันนี้เรามาเป็นธีมนะ
เป็นดรีมค่ะ
เรามากันสามสี่แต่ว่าตากล้องใส่ไม่ได้แบบนี้ ไม่เป็นไร
แล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งแบบ
รัก
เป็นมุมที่แบบถ่ายรูปแล้วสวยเนาะ
แล้วก็มีห้องครัวนะคะซึ่งถ้าใคร
อย่าแอบได้ปะ ขอเสียงแบบธรรมชาติอะขอเสียงธรรมชาติอะ
อ่ะมามามาแนะนำ
ทำไมมึงต้องเขินกล้องอะ
ก็คือมันจะมีเป็น
ก็ก็คือก็คือก็คือประมาณก็คือ ก็คือ ไม่ใช่ก็แค่ก็คือ
แม่บูลลี่นะบูลลี่
ถ้าพูดกับผัวก็เสียงนี้กูรู้
หัวอยู่หลังกล้องอะเสียงอะไรเป็นอย่างนี้
เออเอามา อ่ะ
ก็คือ
ก็คือ ก็คือ
บูลลี่เรา
โอเครวมๆคือสวยโอเครวมๆคือสวยนี่เขามาเป็นทีมสามคนมานี่
ค่ะ อะไร
โชว์สิ นี่เรามาเป็นทีมสามคนแบบนี้นะคะแพ็ค แพ็คแพ็คสามคนค่ะ
อย่าให้พูดให้ยิ้มอย่างเดียว
เหมือน เหมือนปลาทูค่ะเหมือนปลาทูขายขายขายเป็นเข่ง เข่งละสามตัว โอเคค่ะ เออ
ตัวนี้ตัวนี้แพงกว่าเพื่อนเพราะเนื้ออร่อยกว่า
ตัวนี้แพงกับเพื่อนค่ะเพราะว่าเนื้อเยอะกว่านะคะอันนี้แบบปลาทูแห้ง นี้เราจะไปซื้อของมาทำกับข้าวตอนเย็นนะคะอยากกินอะไรคะคุณ
ส้มตำ
อย่ามาแอบอยู่นี่ <laughs> ตำบักหุ่งจ้าตอนเย็นคือจะทำส้มตำนะคะ
แล้วก็อยากกินหอยหวานด้วยเราจะให้ตากล้องชิมว่าหอยเราหวานไหม
เออชิมไปล่ะชิมไปล่ะเอาสิ
เขิน
เขิน <laughs> อยากกินแซลมอน
แซลมอนกูอุตส่าห์เป็นหอยหวาน
เอ้ยกินหอยหวานแต่ไม่กินหอยหวานอยากกินแซลมอน ขอเพลงหนึ่ง เอาเพลงอะไรก็ได้ขอเพลงหนึ่งให้ร้อยหนึ่ง เอาเพลงหนึ่ง
ครับผม หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เออ เอาสิ
เพลงนี้
เอาสิ ให้ร้อยหนึ่งค่ะ
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
ให้จบเพลงนะ ร้อยหนึ่งให้จบเพลงค่ะทุกคน
ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว
มองหน้าด้วยสิ
อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
เออเหมือนจีบอะ เหมือนจีบกันนะ
เพราะฉัน อยากให้เธอได้ฟัง
รู้สึกว่าเหมือนผู้ชายจีบค่ะทุกคน รู้สึกว่าเหมือนผู้ชายจีบ
ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ
เออ เชื่อพี่เขาหาเงินก่อนนะ
เรื่อยเปื่อย
มา
เนี่ยก็ยอมก็ใจชอบเธอ
<laughs>
ไม่เบา
เออมาสิ เอามองหน้าด้วยจีบเออ
แต่เจ้ากรรมไม่รู้เลย
เออ
ว่าเธอไม่ชอบเรา
เฮ้เฮ้
ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
อ่า ไปก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ก็เลย เพลงบอกแค่อยากให้เธอ เข้าใจ
ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไป
ฉัน ใจสั่งมา
ใจสั่งมา ไป
อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา
เออมีเอื้อนด้วย
คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สาวครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เพราะมากเพราะมากๆค่ะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาให้พี่เขาได้นะคะทุกคน ค่ะ
มีใครเอาไหมเอาไปอย่างคาคากันเนาะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือวุ้นใช่ไหมคะ
ขอชิม
วุ้นค่ะไปรดน้ำผลไม้
อ๋อเอาชิมชิมอันไหน
อุ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ เอาเอาสีม่วงได้ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นองุ่นค่ะ
เดี๋ยวคิดตังค์นะคะ อันนี้องุ่นใช่ไหมคะ
องุ่นค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เราชิมสตรอเบอรี่นะ
อืม
แช่เย็นอร่อยนะคะ
ดูไม่ขึ้น
ถ้าไม่ออกนะคะ ถ้าไม่ออก ถ้าดูไม่ออกบางหลอดต้องทำงี้ค่ะถ้าไม่ออกนะคะ
อืม
อ๋อ
ถ้าออกแล้วออกเลยค่ะ
โอเค อ๋อ
เอา
อืมอร่อย
มีสับปะอันนี้สับปะรดเหรอคะ
อร่อยมาก
ไม่เอาสับปะรดค่ะ
มันเป็นแบบเหมือนวุ้นอะ
มะพร้าว
แล้วพอมันออกมามันจะเป็นเหมือนเจลลี่อะ
เอา
อืม
อันนี้แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ อันนี้อะไรคะ
อันนี้บลูเบอรี่ค่ะ มะม่วง
เอาทุกอันนะคะ
ไม่เอามะม่วงกับสับปะรดได้ไหม
อืม อ่ะ ก็คือตอนนี้ อาหารที่เราได้ทำวันนี้ ชิมชิมแซลมอนโชว์ซิหนึ่งแมตช์
แซลมอนเหรอคะได้
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนไม่กินแซลมอนค่ะ ก็เลย ให้เพื่อนชิม เป็นคนที่ชอบกินส้มตำ
อืม
นะคะไหนชิมซิ
แต่กินแซลมอนกับส้มตำ
อ่ะเรามาเชียร์กันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเชียร์กันนะคะ ส้มตำกับแซลมอนค่ะ แบบญี่ปุ่นกับอีสานนะคะ เชียร์ค่ะ
ไปค่ะ
อืม อร่อยเวอร์
อันนี้คือน้องมะตำให้
เออทำเอง
ทำเอง
ตำด้วยฝีมือของเราเองนะคะ
อร่อย
ความมีฝีมือลูกอีสานไปแล้ว
คือตากล้อง
โชว์
ตากล้อง
โชว์ skill นิดนึง โอเคค่ะทุกคน ทริปวันนี้ก็หมดเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราไปเจอกัน อีก ที่พักหนึ่งค่ะ แล้วเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พักบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็สิ้นสุดที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมูฟไปอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ห่างกันไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ ไป ไปกันเลยค่ะ มันไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคน เราหลง ขนาดเราตาม จี พี เอส มาเรายังหลงเลย ก็คือลืมเลี้ยวตอนซอยซอยแรกนะคะ ก็เลยต้องอ้อม จากการใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเป็นประมาณเกือบ สามสิบ นาที โอเคค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใช้ประมาณใช้เวลาประมาณจากนี่ไปถึง ที่พักประมาณ สี่ นาทีนะคะ โอเค ก็ตรงยาวไปเลย ถนนคือแบบ เข้าง่ายมาก แล้วคือแบบไม่ไม่ตะกุกตะกักเลยแบบเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะ ใครที่จะมาพักก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ The Pool Villa ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่พักนะคะ เรายังไม่เห็นที่พักจริงหรอก แต่เราเห็นในรูปคือมันสวยมาก เราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะ ขับรถแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุ ไปขับรถกันค่ะ เราถึงทางเลี้ยวแล้วค่ะทุกคน นี่คือบ้านของเราที่เราจะไปพักนะจ๊ะ นี่ในรูปเลยบ้านหลังนี้เลยนะคะ โอเค ไปเลยจ้า คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ หมู่บ้านแล้วเขามาซื้อ คิดว่ามันน่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วเขามาซื้อ แล้วก็เปิดเป็น pool villa ให้คนอื่นเช่านะคะ เออ ก็คือรายได้ดีนะ เรามีเงินเราน่าจะทำเนาะ เดี๋ยวให้ช่องเราดังก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น pool villa นะคะทุกคน ก็คือแถวนี้ก็คือเป็นแบบ pool villa ให้เช่าหมดเลยนะคะ อ๋อเขาทำแบบเป็นหมู่บ้าน pool villa เอาง่ายๆคือเป็นแบบหมู่บ้าน pool villa เลย เอิ่ม
คือเหมือนเหมือนบ้านนี้เป็นแบบ
เออคล้ายๆแบบเขาเปิดเป็น pool villa โดยเฉพาะ แล้วก็แบบ ให้นักลงทุนมาซื้อเนาะคิดว่า
เป็นชื่อใครชื่อใคร
คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ
เยอะมาก
อืม นี่ไงเดี๋ยววิลล่าเจอแล้ว
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ญี่ปุ่น
ซากุระเวอร์ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ The Villa Pool Villa The Villa นะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักหลังที่สองแล้วนะคะ The Villa Cha-am ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลย เพราะว่าตรงนี้ แดดแรงมาก ไปค่ะ โอเค นี่ก็คือเป็นทางเข้าในตัว pool villa นะคะ จะมีประมาณสี่ห้อง น่าจะประมาณสี่ห้อง
สามห้องสามห้องนอนนะคะสามห้องนอนค่ะ
กี่ห้องคะ สามห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
สี่ห้องน้ำ
โอเค ก็คือหลังนี้นะคะ จะมีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแต่ละห้องกันค่ะ โอเค นี่เป็นห้องที่สามนะคะ นี่เป็นรูมสาม ซึ่งน่าจะมีห้องน้ำทุกห้อง โอ้โห ห้องน้ำคือกว้างเวอร์ อ่ะ ห้องน้ำคือกว้างมาก ดูสิ นอนได้เลยหนึ่งคน <laughs> ในห้องน้ำคือนอนได้เลยหนึ่งคนนะคะ โอเค
นี่ห้อง ห้องเดียวเราก็นอนได้หมดเลย
ใช่ เราสี่คนนอนห้องเดียวได้เลย คือเป็น เป็น pool villa ที่กว้างมาก แล้วก็แบบมีพื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ โอเค อันนี้เป็น room สองนะคะ โอ้โห แล้วก็เป็นแบบ
อันนี้เป็นโถงนั่งเล่น
ใช่เป็นโถงนั่งเล่น คือใหญ่มาก อันนี้โถงนั่งเล่นนะคะ
อันนี้ห้องนั่งเล่น
นี่ห้องนั่งเล่น เออ เอาสิ สวยปะ <laughs> พิตตี้ พิตตี้โซฟา ได้ปะโอเค อันนั้นก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ อันนี้ room สองค่ะ
รูมสอง ใช้ห้องน้ำห้องนี้นะคะ
อ๋ออันนี้ room สองค่ะ
รูมสองจะห้องน้ำแยก
ก็จะมีเตียงเป็นชั้นแบบนี้ โอเค อันนี้ room สอง
รูมหนึ่ง
นี่ room หนึ่งอ่ะ เราไล่เป็น room หนึ่ง
รูมหนึ่งห้องน้ำในตัวมีห้องมีอ่างอาบน้ำ
อันนี้ room หนึ่ง อันนี้น่าจะห้องฉันแหละ อันนี้น่าจะห้องเรานะคะ เรายึดแล้วนะคะ อันนี้มีห้องน้ำในตัว อ๋อ มีอ่างจากุชิแล้วจ้า อันนี้คือห้องฉันจบค่ะ จบค่ะปิดประตูเลย
วันนี้ MAPRANG ไม่น่าเหงาเพราะมีคนนอนด้วยแล้ว
เออ อุ้ยมีน้องหมี ห้องนั้นไม่มีน้องหมี เออ ดูดิ เตียงเตียงเอย เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันเดี๋ยว
เฮ้ยเปิดไปเป็นสระได้เลย
ใช่ โอเค เราออกไปดูสระว่ายน้ำกันเลยดีกว่า สระว่ายน้ำคือกว้าง มีสไลเดอร์ นี่ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำคือแบบกว้างมากนะคะ
เดี๋ยวนะเป็ดจากบ้านนู้นเนาะแต่ว่ามันตัวเล็กลง
เออเป็นจากวันนี้หรือเปล่าเนี่ยเออ อันนี้คือสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำคือกว้างเวอร์ แล้วแบบอะไรเอ่ย นี่คือชอบมากนะ เพื่อนชอบแบบเล่นสไลเดอร์มาก นึกว่าเด็ก นึกว่าเด็กประถม ส่วนฝั่งนู้นก็คือที่ทำกับข้าวนะจ๊ะ นี่นี่ตามมาตามมา อันนี้คือที่ทำอาหารตอนเย็นนะจ๊ะ ที่เราจะทำ นี่ มีครบนะคะ เราไม่ต้องพกอะไรมาเลย มีครบ มีเตาแก๊ส มีนั่นนู่นนี่ เออ ครบ ครบ ครบเลย ครบเลย โอเค อันนี้ถ่ายลอยน้ำแบบถ่ายรูปแบบชิคๆนะคะ ใครที่อยากถ่ายรูปได้บรรยากาศแบบอาหารลอยน้ำที่ไม่ที่ไม่ต้องเอาอาหารจริงนะคะ เขามีเป็นเซตอาหารแบบ เตรียมไว้ให้แล้วนะจ๊ะ โอเค ก็เอาไปลอยน้ำแล้วก็ถ่ายรูปแบบชิคๆได้เลย โอเค เดี๋ยวจะให้ช่างกล้องเราไปอินเสิร์ตรูปแต่ละห้องแล้วก็สระว่ายน้ำนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้ได้เห็นบรรยากาศทุกห้องได้เต็มรูปแบบไปเลยจ้า ไปเลยจ้ะ ใครนะคะที่อยากจะพักบ้านหรูหราหมาเห่าแบบน้องหมานะคะ นี่ ติดต่อได้ทางนี้เลยจ้าทุกคน คือแบบ มีอะไรครบครัน ใครที่อยากจะมาลอง ถ่ายรูปชิคๆแบบนี้เหมือนน้องหมานะคะ นี่เลยจ้า อืม ทั้งหมดนี่คืออาหารเย็นของมะจัดให้ค่ะทุกคน นี่เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้เป็นต้มยำทะเลน้ำข้น กุ้งแม่น้ำ ปู ส้มตำปูปลาร้าคือเราตำเองนะคะ เพราะว่าเราเอาปลาร้ามาเองด้วย แล้วก็อันนี้บาร์บีคิวที่เราพูดไว้นะจ๊ะ อ่ะ ยั่วๆปะ เนี่ย อืม อืม อร่อยมาก บาร์บีคิวเรานี่ทำเองนะคะ ไม่ได้สั่งซื้อเนาะ ที่เราไปซื้ออยู่แมคโครนั่นเอง นี่ข้าวผัดปูค่ะ ที่มาจากริมทะเลตอนนั้น
เมื่อเช้า
เออเมื่อเช้า ริมทะเลเมื่อเช้า อืม อร่อยมาก ซึ่งจากหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะไปเล่นมุมนู้นค่ะ เล่นน้ำค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เล่นนะคะ วันนี้เก็บกดก็เลยจะมาเล่น ก็เลยจะไปเล่นน้ำนะจ๊ะ ยั่วๆ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนถึงเวลากลับรังสิตแล้วนะคะ หมดเวลาสนุกแล้วสิกลับไปทำงานหาเงินมาเที่ยวต่อค่ะ เดือนนี้ใช้เงินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าใช้ไหม เดือนนี้หาเงินไปใช้เดือนหน้า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้นติดตามดู อี พี หน้านะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่ทริปชะอำทริปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่องของมาด้วยนะคะ มะจัดให้ Channel ค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย